มีท่านใดสนใจจะไป ร่วมกิจกรรม กับเราอีกไหมครับ
วาระที่สองนะครับนะครับ เรื่องการรับรองรายงานการประชุมครั้งที่สิบนะครับ ขอมติรับรอง ระเบียบวาระที่สามเรื่องเหตุที่แจ้งสถานภาพการเงินครับประจำเดือนเมษายนสองห้าหกเจ็ดสามจุดหนึ่งบัญชีบริหารมีเงินมีเงินคงเหลือนะฮะขอมติรับรองด้วยนะครับ ครับรับรองนะครับครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มีที่มาที่ต่างกัน บางคนอาจมีมากล้นจนเหลือเฟือ แต่กลับบางคน ต้องทุกข์ทนอย่างเหลือเชื่อ อยากไร จนใจแทบจะขาดรอน เราควรจะทำเช่นไรให้เปลี่ยนแปลง เราควรช่วยเขายังไงให้เขาดี เราสร้างที่มา ของกลุ่มผู้ประสงค์ดี จัดรวมพลังให้ก่อเกิดกลายเป็นเรา จะขออาสาเป็นผู้ให้ในยามยาก เมื่อคราวลำบากโปรดจงนึกถึง เรา หากวันใดถ้าใจเกิดท้อให้เธอรู้ว่ายังมีเราให้รู้ว่าเรา หัวใจ ว่ารัง